ดูกันให้มีความสุข แล้วเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อ เรื่องราวเช้านี้ 6:44 นาทีครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดย อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ตดีจริงด้วยยอดขายอันดับ1 6 ปีซ้อน แชมพูสบู่เหลวที่ดีที่สุดโคโดโมโอกานิคุ อยากอร่อยเมื่อไหร่ก็มาม่า น้ำยาล้างจานทีโพเพียวร้ายต่อคราบแต่รักผิวคุณ ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกโดยบริษัทไฮโดรไทยจำกัด
ถ้าคุณกล้าพอ นิสสันนาวาร่าใหม่ก็กล้าไปกับคุณ ค้นพบเส้นทางใหม่ที่ท้าทายกว่าด้วยขุมพลังแกร่ง 2.3 ลิตร twin turbo ปลอดภัย มั่นใจทุกมุมมอง 360 องศา ด้วยกล้องมองภาพรอบทิศทาง ใหม่นิสสันนาวาร่ากล้าเพื่อคนแกร่งท้าพิสูจน์ความแกร่งที่โชว์รูมทั่วประเทศ
ข้อดีของการเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ตัวรถได้มาตรฐานมีความปลอดภัย ผ่านการตรวจสภาพตามระยะเวลาที่กำหนด คนขับรถมีใบอนุญาตขับรถถูกต้อง ผ่านการตรวจสอบประวัติอาชญากรรม อัตราค่าโดยสารเป็นธรรม เกิดอุบัติเหตุมีประกันภัยคุ้มครอง เดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะถูกกฎหมายได้อย่างมั่นใจกรมการขนส่งทางบกติดตามตรวจสอบทุกการให้บริการเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกคนครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม
ไม่ออกกดไม่ออกกดไม่ออก
เพราะผิดกฎ เขาออกใหม่สำหรับผู้หญิงค่ะลิโพไฟน์กลิ่น mixed berry น้ำตาล 0% ขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะ มั่นใจผู้หญิงอย่างคุณทำได้
ยาแผ่นตราเสือ 11 ตัวสำหรับดองเหล้าเป็นยาแผนโบราณแก้กระษัยบำรุงร่างกาย ยาดองเหล้าตราเสือ 11 ตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกาย ยาดองเหล้าตราเสือ 11 ตัวชนิดน้ำบำรุงโลหิต อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นายสมพงษ์ปรีเปรมผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานในพิธีจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติโครงการ PEA ใส่ใจทุกชีวิตบริจาคโลหิต 10 ล้านซีซีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัววันที่ 28 กรกฎาคม 2564 เพื่อเป็นการสนับสนุนการรับบริจาคโลหิตให้ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนำไปช่วยเหลือประชาชนโดยกิจกรรมดังกล่าวดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัด
เราสองคนเลือกเนสกาแฟ Blend and Brew
ซองนี้เท่านั้น
จากเมล็ดกาแฟคั่วบดละเอียด หอมกลิ่นกาแฟแท้
ๆรสชาติกลมกล่อมไม่เหมือนใคร เนสกาแฟ Blend and Brew ซองเดียวที่เราเลือก
ซองโปรดของทุกคน